สวัสดีค่ะ รู้ไหมว่าทำไมคนไทยโบราณจึงไม่ค่อยเป็นโรคเบาหวานเหมือนคนยุคนี้ คำตอบอยู่ที่ใบบัวบกที่บรรพบุรุษของเราบริโภคกันเป็นประจำ ใบบัวบกนี้มีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซนเทลโลไซด์ A และเอเชียติโคไซด์ซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบว่า การกินใบบัวบกสดช่วยลดระดับน้ำตาลได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในคนที่มีภาวะเบาหวาน นอกจากนี้ใบบัวบกยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันการอักเสบในตับ อวัยวะที่สำคัญต่อการเผาผลาญน้ำตาล คนไทยโบราณมักหาใบบัวบกมากินเป็นผักจิ้ม หรือต้มแกงจืดทำให้ร่างกายได้รับสารดีๆ อย่างต่อเนื่อง วิธีการรับประทานง่ายๆ คือ หั่นใบบัวบกใส่ยำ หรือกินเป็นผักจิ้ม เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ